ก่อนไปดูข้อความนี้ดูเรื่องของเด็กออทิสติก 8 ขวบเมื่อวานขออภัย 16 ปีที่จังหวัดขอนแก่นนะครับได้มีการวาดพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรวมทั้งพระราชวงศ์ติดรอบบ้านเลยนะครับและก็เตรียมสมุดให้ญาติญาติเนี่ยร่วมลงนามถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันสำคัญวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยครับ ภาพวาดพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นฝีมือของนายภูดินันเอกลาภหรือว่าน้องลีโออายุ 16 ปี ซึ่งเป็นเด็กออทิสติกอยู่ในอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งในทุกๆปีจะตั้งใจจัดซุ้มพระบรมฉายาลักษณ์และเตรียมสมุดให้ญาติๆร่วมถวายพระพรที่บ้านของตัวเองนะ
ค่ะ
ดีจังเลยนะครับ
อืม
โดยให้นายหรรษาและก็นางจำลองเอกลาภซึ่งเป็นพ่อและแม่นะครับร่วมกันช่วยกันจัดสถานที่ให้สวยงามแบบนี้โดยเฉพาะจัดซุ้มพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ตนเองนั้นเป็นผู้วาดนะครับแล้วก็มีแคร่ไม้ไผ่สำหรับลงนามถวายพระพรที่ตั้งอยู่หน้าบ้านเลยนอกจากนี้ยังมีข้าราชการครูที่เพิ่งจะกลับจากการร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคลที่อำเภออุบลรัตน์ได้มาร่วมลงนามถวายพระพรด้วยนะครับ น้องลีโอบอกนะครับว่ารักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตั้งใจจะดูการถ่ายทอดสดแต่มีประกาศออกมาว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวรจึงไม่ได้ดูแต่ก็จะติดตามข่าวพระราชสำนักตลอดทั้งวันและก็จะยังคงทำพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลที่บ้านของตัวเองในช่วงค่ำเช่นเดิมครับ
โดยนายหรรษาผู้เป็นพ่อก็เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าน้องลีโอเนี่ยชอบดูข่าวราชสำนักมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็รักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมากเริ่มวาดรูปพระองค์ท่านมาตั้งแต่อายุแค่5 ขวบเท่านั้นเองแล้วก็วาดมาตลอดค่ะหลังจากที่ว่างจากภารกิจประจำถือว่าเป็นงานอดิเรกและน้องลีโอไม่เคยวาดภาพอย่างอื่นเลย
ครับ
โดยปัจจุบันน้องลีโอก็สามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ไปเรียนหนังสือตามปกติปัจจุบันนี้ก็ศึกษาอยู่ที่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 โรงเรียนอุบลรัตน์วิทยาคมค่ะอ่านหนังสือได้ชัดถ้อยชัดคำเพราะว่าพ่อแม่ก็ให้เวลาและเอาใจใส่ส่วนอะไรที่ลูกต้องการก็มีการให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสิ่งที่น้องลีโอต้องการก็มักจะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินีนาถ โดยนอกจากนี้เนี่ยนะคะตลอด2 อาทิตย์ที่ผ่านมาก่อนที่จะถึงวันพ่อน้องลีโอก็จะอ่านพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกวันก่อนที่จะไปโรงเรียนด้วย